เอตทัคคะในทางพระพุทธศาสนา หมวดอุบาสก เสนอ ตอนที่3เรื่องจิตตคหบดี เอตทัคคะในฝ่ายผู้เป็นธรรมกถึก จิตตคหบดีเกิดในสกุลเศรษฐีที่เมืองมัชชิกะสันทะแคว้นมคธเมื่อบิดาล่วงลับไปแล้วเขาได้รับแต่งตั้งให้ดำรงตำแหน่งเศรษฐีในเมืองนั้นแทนบิดา สมัยนั้น พระมหานามเถระผู้เป็นพระภิกษุสงฆ์องค์หนึ่งในกลุ่มพระปัญจวัคคีย์ ได้ไปที่เมืองมัชชิกะสันทะ จิตตคหบดีเห็นปฏิปทาอิริยาบถของท่านสงบเสงี่ยม เรียบร้อย จึงเกิดศรัทธาเลื่อมใส รับบาตรของพระเถระแล้วนิมนต์มายังเรือนของตน ถวายภัตตาหารให้ท่านฉันเสร็จแล้ว นิมนต์ท่านไปยังสวนของตนชื่ออัมพปาตกะ ได้ถวายสวนนั้น สร้างกุฏิถวายเป็นสังฆารามชื่อว่าอัมพพาตการาม นิมนต์ให้ท่านอยู่จำพรรษาณที่นั้น และอาราธนาให้ท่าน ไปรับอาหารบิณฑบาตที่เรือนของตนทุกวัน พระเถระได้แสดงธรรมโปรดตามสมควรแก่อุปนิสัยของท่านจิตตคหบดี และในไม่ช้าท่านก็ได้บรรลุเป็นพระอนาคามี เนื่องจากท่านจิตตคหบดี มิได้เข้าเฝ้ากราบถวายบังคมพระบรมศาสดาเป็นเวลานานแล้ว จึงคิดที่จะไปเข้าเฝ้าพระบรมศาสดา ได้เป่าประกาศแก่ชนชาวเมืองมัชชิกาสันทะว่า ผู้ประสงค์จะร่วมเดินทางไปเข้าเฝ้าพระบรมศาสดากับเราก็จงเตรียมเภสัชทั้งหลายมีน้ำมันน้ำผึ้งน้ำอ้อยและของเคี้ยวของฉันเป็นต้นให้พร้อมแล้วร่วมไปด้วยกัน ได้มีประชาชนเป็นจำนวนมากมายประมาณ 2,000 คน ร่วมเดินทางไปกับท่านจิตตคหบดี จิตตคหบดีเมื่อเดินทางมาถึงพระอารามแล้ว พาบริษัทบริวารที่ติดตามมาด้วยเข้าไปเฝ้า พระผู้มีพระภาคเจ้าได้ถวายทานแด่พระพุทธองค์และพระภิกษุสงฆ์ตลอดระยะเวลาครึ่งเดือน วัตถุทานทั้งหลายที่นำมาจากเรือนของตนและของประชาชนที่ติดตามมาก็หมดไปเพียงเล็กน้อยเท่านั้นยังคงเหลืออีกมากกว่าครึ่ง ก่อนที่ท่านจิตตคหบดีพร้อมคณะจะกราบทูลลาพระผู้มีพระภาคเจ้าเพื่อกลับเข้าสู่บ้านเมืองของตน ได้น้อมถวายวัตถุทานเหล่านั้นทั้งหมดแก่พระภิกษุสงฆ์เพื่อประโยชน์แก่การบริโภคใช้สอย จิตตคหบดีเป็นผู้มีศรัทธาเลื่อมใสในพระรัตนตรัยอย่างมั่นคง ถึงพร้อมด้วยศีลและโภคะ มีอัธยาศัยเอื้อเฟื้อแก่คนทั่วๆไป สงเคราะห์บริษัทด้วยวัตถุและธรรมะเป็นผู้ฉลาดในการแสดงธรรม ด้วยเหตุนี้พระพุทธองค์จึงทรงยกย่องท่านในตำแหน่งเอตทัคคะเป็นผู้เลิศกว่าอุบาสกทั้งหลาย ในฝ่ายผู้เป็นธรรมกถึก